สรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนตุลาคม 2565 กศน.อำเภอย่านตาขาว จัดโครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สรุปผลการดำเนินงาน และจัดทำรายงานการประเมินตนเอง ประจำปีงบประมาณ 2565 ระหว่างวันที่ 5 ถึง 7 ตุลาคม 2565 วันที่ 11 ตุลาคม 2565 ผู้บริหาร ข้าราชการ เข้าร่วมประชุมประจำเดือน ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดตรัง วันที่ 13 ตุลาคม 2565 ผู้อำนวยการกศน.อำเภอย่านตาขาว พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมตักบาตร ร่วมพิธีวางพวงมาลา และร่วมกิจกรรมจิตอาสา เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 จันทร์ที่ 17 ตุลาคม 2565 ผู้อำนวยการกศน.อำเภอย่านตาขาว พร้อมด้วยบุคลากร ต้อนรับรองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดหนองคาย และผู้อำนวยการกศน.อำเภอวังน้ำเขียว สำนักงานกศน.จังหวัดนครราชสีมา โดยลงพื้นที่ศึกษา ด้านการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านการศึกษาต่อเนื่อง และด้านการศึกษาตามอัธยาศัย วันที่ 23 ตุลาคม 2565 กศน.อำเภอย่านตาขาว เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลา เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และร่วมกิจกรรมจิตอาสา ณ องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะเปียก วันพุธที่ 26 ตุลาคม 2565 บรรณารักษ์หมุนเวียนสื่อส่งเสริมการอ่านในหน่วยงานราชการ ณ สถานีตำรวจภูธรย่านตาขาว และสถานประกอบการ ณ ร้านสเต็กมอ วันพฤหัสบดีที่ 27 ตุลาคม 2565 บรรณารักษ์และจิตอาสาดำเนินการกิจกรรม 5 ส ณ บริเวณภายนอกห้องสมุด วันที่ 28 ตุลาคม 2565 กศน.อำเภอย่านตาขาว จัดกิจกรรม ไวท์โซน สถานศึกษา กศน.ปลอดสารเสพติด โดยมีนายสมนึก ธูปหอม นายอำเภอย่านตาขาว เป็นประธานพิธีเปิด ณ ศาลาประชาคมอำเภอย่านตาขาว